ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมความรู้ที่เราใช้ในการทำข้อนี้ครับอย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าถ้าเกิด มุม 2 อันที่เรามีเนี่ยยกตัวอย่างก่อนเช่นถ้าเกิดเราเขียนสามเหลี่ยมตัวนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ชื่อว่า x กับ y ก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็ x กับ y เนี่ยมันเป็นมุมแหลมที่อยู่ภายในสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เรารู้เลยนะครับจะต้องรู้เลยคือ sin x เท่ากับ cos y ใช่ไหมหรือว่า sin y เท่ากับ cos x ก็ได้นะอารมณ์แบบ sin ของตัวเนี้ยนะครับมันจะต้องเท่ากับ cos ของอันนี้ถูกไหมหรือว่า cos ของตัวนี้จะต้องเท่ากับ sin ของอีกมุมหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบนี้อันนี้คือเราต้องรู้นะอย่างแรกแล้วก็ แค่นี้พอเลยนะครับอ่ะมาดูกันคราวนี้เนี่ยเราเห็นแบบนี้เนี่ยอันนี้คือสามเหลี่ยมคล้ายนะครับอย่างแน่นอนเราเห็นตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับตรงนี้เป็นมุมฉากแล้วก็สังเกตว่า ตรงนี้มันมีขนาดเท่ากันใช่ไหมเนี่ยมุมนี้กับมุมนี้มันมีขนาดเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวาดสามเหลี่ยมเนี่ยออกมาเป็น2อัน จะได้ดูง่ายขึ้นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราเขียนสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ A B C อันนี้คือรูปใหญ่ที่เขาให้มาตั้งแต่คืออันใหญ่สุดนะแล้วก็ไอตัว ADB นะครับเราจะเขียนตรงนี้ อันนี้เป็นมุม D dog นะครับอันนี้เป็นมุม A แล้วก็อันนี้เป็นมุม B boy อ่ะก็คือ สามเหลี่ยมรูปนี้นะเอามาไว้ตรงนี้นะจะได้ดูง่ายขึ้นคราวนี้ โจทย์มีการบอกว่านะครับ AC เนี่ยมีความยาวเป็น n เท่าของ BD ใช่ไหม AC คือตรงนี้นะครับ มีความยาวเป็น n เท่าของ BD ฉะนั้นเราให้ BD เนี่ยเป็นอะไรดีเป็น x แล้วกันนะสมมติให้เป็น x นะฉะนั้นตรงนี้มีความยาวเท่ากับ x นะครับแล้วก็ความยาวตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ nx อ่ะแล้วก็ สิ่งนี้โจทย์อยากได้นะครับเขาอยากได้ n cos a ลบ c อ่ะแล้วก็ เห็นอย่างนี้ปุ๊บก็จะแบบอ้าวไงดีเราไม่รู้มุมแต่เรามีสามเหลี่ยม2รูปที่มันคล้ายกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไอ้ตัวที่เป็น cos ของ a ลบ c ก่อนนะครับ cos a ลบ c เนี่ยถ้าเราใช้สูตรการกระจายเนี่ยก็จะกลายเป็น cos a cos c นะครับบวก sin a แล้วก็ sin c อย่างนี้ถูกไหม คราวนี้ ตัว cos a กับ cos c เนี่ยนะครับสังเกตว่า cos a อยู่นี่ cos c ก็คือ c คือมุมนี้ถูกไหม a กับ c เนี่ยมันคือมุมที่อยู่ภายในสามเหลี่ยมรูปเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถเขียนได้ว่า cos a เนี่ย cos c เนี่ยเท่ากับ sin a ก็ได้ถูกป่ะ cos c เท่ากับ sin a เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ครับ sin ของ c เนี่ยก็จะเขียนเป็น cos ของ a ก็ได้อันนี้ไม่งงใช่ไหม sin ของมุมนี้นะครับก็จะเท่ากับ cos ของมุมที่อยู่ตรงข้ามกันฉะนั้นเราก็เห็นว่าหน้าตาของ2ตัวนี้มันเหมือนกันแล้วนะเราก็สามารถเขียนย่อได้เป็น sin a คูณกับ cos a แบบนี้ นะคราวนี้เราก็มาดูสามเหลี่ยมรูปที่เราเขียนขึ้นมาก่อนนะครับเนื่องจาก sin ของ a เนี่ยถ้าเราดูจากรูปใหญ่เนี่ย sin ก็คือข้ามฉากใช่ไหมด้านตรงข้ามเนี่ยเราไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากมุมนี้รูปนี้นะ a ตัวเนี้ยนะครับด้านตรงข้ามเนี่ยมีเราให้มันเป็น x ฉะนั้นฉากก็คือ ab ab เนี่ยเรายังไม่มีใช่ไหมครับทำไงดีให้มันมีครับเราก็กำหนดตัวแปรสักตัวขึ้นมาให้เป็น b ก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น b boy เนาะ ฉะนั้น sin a นะครับ ถ้าเราดูจากรูปเล็กอ่ะ อันนี้ไม่รู้พูดเร็วไปป่ะนะ sin a นะครับ ถ้าเราดูจากสามเหลี่ยมรูปเล็กเนี่ย จะมีค่าเท่ากับข้ามฉากนะครับ ก็คือ x ส่วน b นะครับ cos a นะครับ ถ้าเราดูจากรูปใหญ่เนี่ย cos a ตัวนี้ก็จะเจอ b ส่วน nx พอดีนะครับ เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรที่แบบเราตั้งขึ้นมาแล้วมันใช้งานได้พอดีนะ sin a นะครับ sin ตัวนี้ใช้จากรูปเล็กนะ cos a ตัวข้างหลังนะครับ ใช้จากรูปใหญ่ แล้วก็เราก็จะได้แล้วว่า cos a ลบ c มีค่าเท่ากับเท่านี้ครับนะ x ตัดกัน b ตัดกันก็คือ 2 ส่วน n นั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากได้ครับเขาอยากได้ n คูณกับ cos ก็คือ n คูณกับ 2 ส่วน n คำตอบข้อนี้นะครับ ตัดทิ้งตอบ 2 ได้เลยนะตอบข้อ b boy นะครับ